เห็นปลามันมาปลามาปลา มาปลาเอ้า คนจะได้อะไรขึ้นมามีน้ำหนักไหมอ้น หนักหน่อยนะโอเค ของท่าสารนะครับบางปลาครับใช้เวลา สวัสดีครับพี่ๆนานาครับผมวันนี้มาเยอร์ฟิชชิ่งก็ได้พาพี่ๆนานามาคลองท่าสารนะครับผมนี่ครับผม ก็ฝั่งนี้นะครับกว้างใหญ่หูปลาขึ้นครับปลาขึ้นโชว์ปลาหูยเริ่มเลยครับ มันคึกจริงๆมันคึกจริงๆมาครั้งแรกนะครับ แต่วันเนี้ยมาถึงเนี่ยบ่ายโมงนะครับผมมาลงตรงเนี้ยบ่ายโมงเพิ่งจะลงเบ็ดเสร็จเนี่ยครับผมบ่ายเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะผม พอตอนเช้ามา มีพี่ๆในกลุ่มแหละ บอกผมถามว่ามันอยู่ไหนเนาะไม่เราไม่เคยมาเนาะนู่นเขาล่ออะไรให้ วัดอะไรนู่นอ่ะคลองตันอะไรนู่นอ่ะให้ผม search ไปโอ้โหคนละที่เลยครับพี่ๆนะมาตั้งแต่ตี 5มาถึงหมาย9 โมงก็ไปหลงอยู่ ไกลประมาณ 50-60 โลครับผม โอ้โหพอมาลงหมายอ่ะเราวันนี้เราขึ้นเลี้ยวขวาไปที่ว่าลกๆอ่ะยังไม่ได้ลอกคลองนะครับผมเขาไม่รู้ว่าเรียกอะไร เป็นบ้านวังน้ำเขียวหรือไงนี่เหรอผมแต่หมายนั้นอ่ะไปตีมา ก็9 โมง 10 10 11เที่ยงบ่ายก็ประมาณ3 ชั่วโมงกว่านะไม่มีตอดไม่มีอะไรเลยไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆนะๆดูนะผมก็เลยเนี่ยเห็นมันสวยแล้วก็เห็นปลามันขึ้นอย่างที่พี่ๆนะๆเห็นเมื่อกี้ ก็เลยจะมาลองตีดูยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามดูเลยนะครับว่าวันนี้ มาเยอร์ฟิชชิ่งจะมีผลงานให้พี่ๆนะๆดูหรือเปล่านะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด กระดิ่งด้วยนะครับ พอเป็นกำลังใจให้พ่อกับลูกนะครับโอเคครับสวัสดีครับบาย
เฮ้ยเบ็ดขันเบ็ดขัน ดูนะ เอากล้องมาหยิบกล้องมาคนนี้กดถ่ายแล้ว อ๋อตะเพียน
เปลี่ยนไม่ได้โอเคครับนี่ครับแต้มแรกครับผม คลองท่าสารนะครับเดี๋ยวพิกัดเราบอกอีกทีนะครับพอดีเราไปมาจุดหนึ่งแล้วมันปลาไม่กินนะผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมกันตอนต่อไปครับผม
อ๋อ ไอขอมอ เฮ้ย
หมาป่าเปล่าเดี๋ยวดูก่อนดูดีๆก่อนดูปลาย เมื่อกี้เห็นปลายเหมือนหมาป่าหมาป่า หมาป่าเอ้า ดูรถด้วยนะเวลาวิ่งอ่ะข้ามถนน โอเคครับเรามาดูอีกตัวนะครับผม อ้นจะได้อะไรขึ้นมามีน้ำหนักไหมอ้น
มีน้ำหนักครับมีน้ำหนัก
หนักหน่อยนะโอเค ของท่าสารนะครับบางปลาครับใช้เวลาครึ่งวันครับโอ้โห
ปาดกำลัง
ปลากระมังไซส์สวยๆเลยครับมาดูครับผม
แสนสองแล้วครับ
นี่ครับแต้ม2ครับผมนี่นะครับผม หมายคลองท่าสารบางปลานะครับผม
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะบอกทางเข้าอีกทีนะครับผมจะเป็นหมายนี่ครับ โล่งๆอย่างนี้นะครับผม นี่ครับผมก็เพิ่งมาลงเบ็ดนะครับผม ก็เที่ยงจะบ่ายโมงแล้วครับผมเดี๋ยวให้ดูนาฬิกานะ นี่ครับผม เที่ยง58ครับผมจะบ่ายโมงครับเพิ่งลงเบ็ดได้เมื่อกี้นะผม พอดีมาถึงแต่เมื่อเช้าแหละหลงนู่นครับปลาใหญ่ขึ้นตรงนู้น
ก็ไม่กินอ่ะ ตัวอะไร
ถุงขยะ วิ่ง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 เร็วเร็วเร็วฮึบเลย
2 hours later.
เหรอ มีเล่นครับมีเล่นฮุบ เอาครับผมมาลุ้นกันดูครับว่าจะอยู่ไหมครับผม หุยหุย น้ำหนักไหมมาลุ้นกัน ของท่าสารเราเขาว่ามีปลาหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นดูว่าเราจะเจอปลาอะไรด้วยนะครับผม วันนี้หนีมาจากรังสิตเลยนะผม เพื่อที่จะมาตามหาปลาแปลกๆนะครับผม โอ้โห กำมังเหมือนเดิมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นปลาแปลกกันต่อไปครับผมโอเคครับ
ก็โดด ตามเลย ไม่ได้โดนใช่ไหม โอ้ย ตะเพียนใหญ่ครับ มาแล้วครับ ท่านผู้ชม ปาติโถ
ไซส์สวยๆเลยครับผมมา นี่ครับผม แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เพียนใสใหญ่ๆสวยๆเลยครับคลองท่าสารบางปลานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นปลาแปลกกันต่อไปครับผมว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับโอเคครับตามชมกันต่อครับผมไปก็ได้อำลาไปอีกหนึ่งแล้วครับผมนี่ครับผม
คันครับไม่ใช่ลอก
ปลายคันหักครับผมนี่ครับ
ไปแล้วจ้า
โอเคครับของอ้นนะผมโอเคครับเดี๋ยวครบ1,000 ซับเดี๋ยวพ่อจัดให้แจ่มๆนะ ตอนนี้สู้ๆกันก่อน โอเคครับ
กาแฟโอเลี้ยงชาดำชามะนาวไก่ย่าง
ลุงครับ
พวกยื้อกันฝั่งกันโน้นนะมีตัวเป้งๆโน่นฝั่งโน้นนะฝั่งข้ามสะพานโน้นนะ
ไปทางไหนครับขึ้น ไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก่อนจะถึงวัดบางปลาน่ะ
อ๋อ วัดบางปลาใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับ
เมื่อกี้เด็กตกปลาไปป่ะ
โอ้โห พวกล้อไอ้แรดขึ้นมาตัวละ5 โลกว่า
อุ้ย
ไอ้แรดปลาแรดไง ตัว5 โลกว่า
นี่อะไรตัวครับ
แล้วก็
ผมยังไม่ยืนลุ้นกับเขา
โอ้เดี๋ยวนี้ผมก็ใช้ชุดธรรมดาแล้วครับ ครับมาดูลุ้นครับ
ติดไหมติดไหม
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ไหม เอามาชมหน้าหน่อย
ฮะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่เหรอ
อยู่ไหม
ไม่อยู่กินเบา
กินเบาไม่เป็นไร
ว่าจะดูโฉมหน้าสักหน่อย
ดูคันใหญ่คันใหญ่ดูคันใหญ่ ดู คันใหญ่ไม่ใช่เหรอ พันกันวะน่ะ ฮะ อ๋อสองคันเลยใช่ไหม มันคืออะไรวะเนี่ย หนังหมูเปล่าวะ
ใช่เหรอ ใช่ไหม มีปลา
อยู่ไหมอยู่ไหม ยังว่าอยู่พ่อว่ามันติดคันใหญ่
อุ้ยยี่ตก
โอ้โห
ยี่ตก
ไอ้อ้นวัดเผ็ดผิดทุกคนมาดู
อุ้ยเนี่ย ยี่ตกครับยี่ตก
นี่ทุกคน ไอ้อ้นมันเถียงผมนะครับผมบอกว่าคันใหญ่มันไปวัดหมาป่าเห็นไหมครับ <laughs> ผลสรุปมันจะเก็บคันใหญ่ยี่สกติดมานะผมโอเคครับ
ครับ
เราได้เจอปลาแปลกอยู่นะคลองท่าสารแล้วนะผมโอเคครับผม
ดูกันต่อครับ
เรามาชมกันต่อครับผม
ไอ้ที่บอกไม่ไหวนะ
อ้นโอ้ยปลาใหญ่ ปลาใหญ่ขึ้นโอ้ยจริงๆ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน อยู่ไหม
อยู่หนักตึ้งเลย หนักตึ้งเลย
ก็ได้ปลาใหญ่ครับ
หนักตึ้งเลย
ปลาเลยครับ หูตะโกก แมนบอ
โอ้โหปลาสร้อยนกเขาครับ โอ้โหสวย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  มาแล้วครับสร้อยนกเขาสวยๆแล้วครับ
โอ้ย
โอเคไม่เป็นไร โอเคครับสร้อยนกเขาสวยๆครับผมโอเคครับตอนนี้จะเป็นเวลาบ่าย 3นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกสักพักนะครับผมว่า
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว รอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พัน
หนักอยู่หนักอยู่หนักอยู่ ก็ไม่หนักเท่าไหร่ น่าจะตัวเล็ก ไม่เป็นไรถือว่าได้ลุ้นมาครั้งแรก โอเคครับเรามาลุ้นกันดูครับปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย เอา
ปลาไม่มี
ตอนแรกมันหนักอยู่นะ
หลุดไปข้างหน้าเหรอ ไปกินไปกินไปกิน
โอ้มันลากมายันใกล้เลย
โอ้ย
โอ้โห
กินเมื่อไหร่เนี่ย
ตะเพียนหางแดงลากมายันใกล้ฝั่งเลยครับ
ผมกำลังจะเก็บเบ็ดนะครับ
นี่ครับโอเค ตะเพียนหางแดงครับนี่ครับผม ฝนเริ่มจะมาแล้วผม ก็กำลังจะเคลียร์เบ็ดกลับนะครับผมก็มาอีกแต้มครับผม หมายนี้ก็ถือว่าชอบอยู่ครับ มันเป็นคลองแบบ ใหญ่กว้างแล้วก็พวกแหพวกข่ายมันลงไม่เยอะนะต่างคนต่างลงมันก็ ปลาก็ไม่ตื่นก็โอเคครับชอบครับเดี๋ยววันหน้าเราต้องมาแก้ตัวให้ได้ครับผมโอเคครับ นี่ ใสสวยๆโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับฝนไล่เราแล้วครับผมวันนี้ก็ผลงานก็ถือว่าไม่แห้วแล้วก็พอได้มีผลงานนะครับมาดูครับผม มา go go go
ฝนมาแล้ว
โอ้ยนี่ครับผม มีกระมังมียุยศกสายแว้นแล้วก็ เนี่ยครับผมนี่ครับมาดูใกล้ๆครับผม
ตะเพียนใหญ่ครับ
ตะเพียนใหญ่ครับผมถือว่าสวยอยู่ครับผมก็ไม่แห้วนะครับผม ถือว่าผลงานพอใช้ได้ครับผมกับหมาย คลองท่าสาร หมายใหม่นี่ครับผม หมายใหม่ก็ถือว่าพอได้ต้มครับ ได้ต้มได้ทอดหนึ่งเวลาครับผม อันนี้ปลาอะไรไม่รู้
ยีโซบ
ยี่สกปะ
ดูยีโซบ
ยี่สก ยี่สกมันมีโอกาสโตได้ก็ปล่อยมันแล้วกันเอานี้ไปต้มนะครับผมโอเคครับ
มาแล้วครับ
แล้วเราเจอกันใหม่นะโอเคครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด
ไปไหม
subscribe แล้วก็กดปึ๊บ
เด้งกระเด้งกระเด้งมันมาแล้วไปกลับบ้านฮ่าฮ่า
โอเค
เออมันมาแล้วกลับบ้าน
ครับผมวันนี้เราก็ได้มาเจอ อะไรล่ะยูทูบเบอร์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำคลิป
ผ่านป่าท่าจีน
ให้เราทำคลิปนะครับคือน้าป๊อปพานป่าท่าจีนนะครับก็นี่ครับผมเจ้าอ้นนะครับผมก็ติดตามผลงานน้าป๊อปมานานแล้วก็อยากทำคลิปก็เลยพาลูกมานะครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับน้าป๊อปหน่อยแล้วกันนะครับครับผมมาเยอะฟิชชิ่งนะครับผมครับผมที่น้าป๊อปพานป่าท่าจีนนะครับผมครับผมที่ทำมาได้สนุกสนานทำให้เราเกิดอยากทำคลิปนะครับผมโอเคครับ